สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้ขอเริ่มกันที่นี่เลยค่ะแทนแทนแทน ของขวัญปีใหม่จากใจพวกเราชาวช่อง 3 ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ปฏิทินปีใหม่ 2558 ปีนี้เนี่ยรวมพระนางกว่า 55 คนเลย มีทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบตั้งโต๊ะ โอ้โห แค่ดูหน้าปก 6 พระเอกหนุ่มเนื้อทองฝั่งเพชรก็ฟินไป 3 โลกแล้วล่ะค่ะ
เป็นงานใหญ่ต้อนรับปีใหม่ 2015 ที่ช่อง 3 ปูพรมแดงให้ 6 พระเอกคิวเพชรบลูไดมอนด์ณเดชน์ มาริโอ หมากปริน เจมส์จิ บอยปกรณ์ เจมส์มา แท็กมือกันมาส่งความสุขให้แฟนๆ ในคอนเซปต์ใหม่ สีสันสดใส มุมมองกว้างไกล ก้าวสู่ทีวีดิจิตอล แต่ละคนแต่งชุดสดตามคอนเซปต์เดะยิ่งขับพลังแสงออร่าแห่งประสบการณ์ออกมาคมกริบ โดยเฉพาะสายตาหล่อชวนคลั่ง ใครได้เป็นเจ้าของขอให้เตรียมถังออกซิเจนก่อนสบตา 6 หนุ่มบนหน้าปก เพราะอาจมีหยุดหายใจคามือ ขนาดภาพเบื้องหลังยังหล่อคมทะลุทีวีดิจิตอลกันเปรี้ยๆแบบนี้เลยค่ะ
ปฏิทินปีนี้ก็จะให้คุณผู้ชมนะครับผมแฟนๆช่อง 3 ได้เห็นเกี่ยวกับความ แตกต่างความล้ำหน้าของช่อง 3 นะครับ
คมชัดขึ้นด้วยครับ
คมชัดขึ้นด้วยนะฮะ
พบกับความสดใสของเราได้ในปฏิทินนะครับผม
ติดตามชมรับรองว่าถูกใจแน่นอน
ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนเราก็ได้เห็นกันแล้ว เห็นพวกเรานี่แหละครับ ไม่ได้หายไปไหนไกลครับยังอยู่ในใจทุกคนเสมอนี่
สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ในราคาถูกมากแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจมาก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 ก็มาซื้อนี่เลยค่ะ ปฏิทินของช่อง 3 มอบให้กันนะคะ มี 2 แบบภาพไม่เหมือนกันทั้งแบบตั้งโต๊ะแล้วก็แบบแขวนค่ะ หาซื้อได้ที่ร้าน 7-Eleven B2S แล้วก็ Tesco Lotus ทั่วประเทศวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะคะ